พอจบเรื่องทั้งหมดแล้วกองบินจะกลับเข้าสู่อุโมงค์อวกาศเธอจะปลอดภัยสักระยะ
พูดง่ายๆพี่ก็จะหายไปอีกครั้งโดยไม่พูดอะไรสักคำน่ะเหรอ
พี่ไปแน่ ไม่ใช่ว่าดีใจเหรอที่ไม่ต้องเห็นหน้าพี่ พี่จะไปแล้วนะ ถ้าได้กินข้าวด้วยกันก็คงจะดี
นี่ตอนนี้ฉันต้องทำตามคำสั่งของผู้พันแม้แต่ตอนจะกินข้าวกินน้ำแล้วเหรอ
จะโกรธก็ได้ แต่อย่าให้กระทบสุขภาพ
ฉันไม่ได้โกรธ
ตั้งแต่เด็ก พวกเรารู้จักกันดีมากมากกว่าใครด้วยซ้ำพอเธอกระพริบตาพี่ก็ดูออกว่าโกหก พอกัดปากพี่ก็รู้เลยว่าเธออารมณ์เสีย
ถ้าอย่างนั้น บอกสิว่าตอนนี้ฉันกำลังคิดอะไรอยู่ ฉันสงสัยว่าพี่กลายเป็นคนที่ฉันจำแทบไม่ได้ได้ยังไง
อ๋อรู้แล้วเธอคงจะคิดว่ามีชิปฝังอยู่ในสมองของพี่ละสิ และตอนนี้พี่ไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไปแล้ว <laughs> ถ้าพี่บอกว่าพี่เป็นแบบนี้อยู่แล้วล่ะ ชีวิตเธอมีอันตรายรออยู่เต็มไปหมด พวกคนที่อยากได้พลังของเธอที่อยากทำร้ายเธอพวกมันควรจะ หายไปซะ อยู่กับพี่เท่านั้นเธอถึงจะปลอดภัย
ฉันยอมชนกับอันตรายตรงๆดีกว่าอยู่อย่างปลอดภัยแบบนี้ฉันไม่ต้องการพี่
ไม่ต้องการพี่เธอคิดแบบนั้นเหรอ ก็ได้ จะเอายังไงเธอบอกมาเลย เรากลับลินคอล์นกันก็ได้นะถ้าเธออยากกลับ ถ้าเธออยากเป็นเหมือนเมื่อก่อนเราจะซ่อมบ้านเก่าแล้วย้ายไปอยู่ด้วยกัน ถ้าบ้านหลังเดียวยังไม่พอพี่จะสร้างเขาวงกตให้ พี่จะตกแต่งมันด้วยทุกอย่างที่เธอต้องการมันจะเป็นสวนที่สวยตระการตาที่สุดที่เธอเคยเห็น ใครหน้าไหนก็ไม่มีวันหาเธอเจออีกต่อไปพี่จะปกป้องเธอชั่วนิรันดร์
เคเล็บ ทำงานไม่ได้ พี่เป็นคนสำคัญของฉันนะและไม่ว่าใครก็แทนที่พี่ไม่ได้
จริงเหรอ ตลอดมาพี่ต้องหักห้ามใจตัวเองอดทนอดกลั้นวันแล้ววันเล่ามันทรมานมาก แต่ตอนนี้ พี่เบื่อที่ต้องเล่นเกมพวกนี้เต็มที